สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเจนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ เด็กๆทราบกันไหม วันนี้ครูเจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เด็กๆลองมองดูรอบๆตัวครูเจนดูสิคะว่ามีอะไรอยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ โรงเรียนของเรา มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนเรื่องต้นไม้ ตอนส่วนประกอบของต้นไม้ เรามาร้องเพลงพร้อมทำท่าประกอบเพลงกิ่งก้านใบกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลุกขึ้นยืน พร้อมทำท่าตามครูเจนช้าๆก่อนนะคะ อ่ะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบ เด็กๆจำท่าได้แล้ว เรามาทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบ
เก่งมากเลยค่ะ เพลงกิ่งก้านใบก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้เต้นตามคุณครูหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆเต้นตามคุณครูอัดคลิป ส่งมาในไลน์กลุ่มให้ดูด้วยนะคะ เด็กๆมารู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าต้นไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง พร้อมฝึกอ่านคำด้วยนะคะ ราก ลออากอราก รากมีหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำ ดูดสารอาหารส่งไปยังส่วนต่างๆ ลำต้น ลออำลำ ตอโอนอตนไม้โทต้น ลำต้น มีหน้าที่ชูก้านใบดอก ให้ได้รับแสงแดด และลำเลียงน้ำ กิ่ง กออิงอกิ่ง ไม้เอกกิ่ง กิ่ง มีหน้าที่ชูก้าน ใบดอกให้ได้รับแสงแดด ใบ บอไอ ใบ ใบเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ มีจำนวนมากที่สุด ดอก ดออกอดอก ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์ ผล ผอโอ ลอผล ผล เป็นส่วนที่เจริญมาจากรังไข่ หลังจากที่ดอกได้รับการผสมแล้ว เมล็ด เมล็ดใช้ในการขยายพันธุ์ค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกันนะคะ เด็กๆลองเก็บใบไม้รอบๆบ้าน นำมาทำใบงาน โดยนำใบไม้ ดอกไม้ นำมาทากาว ติดลงบนใบงาน ตามจินตนาการของเด็กๆ และอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ